สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาเที่ยวงาน
โคราชค่ะกล่องละยี่สิบบาท
พามาเที่ยวงานครับพี่น้อง มีแต่รายการ พ่อค้าแม่ค้าเต็มเลย ศรีสะเกษปีนี้รู้สึกว่าจะจัดงานบ่อยๆครับพี่น้องครับ ก็เลยพาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ แต่ว่าแนมไปแนมมาก็เห็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดเป็นตาแซ่บแรง
ผัดหมี่โคราชค่ะ
โอ้ ผัดหมี่โคราช เพิ่นว่าผัดหมี่โคราชเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาจากโคราชค่ะ
เพิ่นมาจากโคราชโดยตรงเลย แต่กี้หมอลำเดชาน้อยก็เที่ยวดู๋ดู๋ สองมื้อสามมื้อ สองมื้อไปเทื่อหนึ่ง โคราชเนาะ มื้อนี้เพิ่นนำสินค้ามาทำการ ขายที่จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ศรีสะเกษก็ไปรับหมี่มาจากโคราชล่ะครับ เอามาขายจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าทางโคราชเพิ่นเฮ็ดแซ่บครับ อ่ะ พาย่างต่อครับท่านผู้ชม
อันนี้วายค่ะ
มีป๊าด มามุมนี้ คือเป็นตาแซ่บแท้น้อมามุมนี้น้อ อื้อฮือ มีปลาทูหอมเด้อท่านผู้ชม
มันนะคะอร่อยพร้อมทานค่ะ ร้อยหนึ่งจุดห้า สายพันธุ์หนึ่งจุดห้าแต่ว่ามาเก็บเกี่ยวระยะแรก ผ่านระยะน้ำนมมาห้าถึงเจ็ดวัน ก็เลยสูงกว่าเท่าเข้าไปสามเท่า
อืม
และนอนหลับสบายค่ะเหมาะสำหรับผู้ฟื้นฟูร่างกายค่ะ แบบผมแบบชงก็มีนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มแม่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยประชาชนเคลื่อนที่ เป็นผลิตภัณฑ์ป๊าด บักพริกจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง สุดยอดเวอร์วังอลังการครับ สุดยอดเวอร์วังอลังการเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่น้ำกระเจี๊ยบ
ไม้กวาดค่ะ
ไม้กวาดโอ้ไม้กวาดสวยมาก
ไม้กวาดทางมะพร้าวจากอ่าชมรมสตรีพิการกันทรลักษ์ค่ะ
อำเภอกันทรลักษ์บ่ครับ
อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ จากชมรมสตรีพิการค่ะ
ป๊า บ่
จะเป็นกลุ่มสตรีที่พิการร่วมโตกันทำขึ้นเพื่อที่จะมีรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ
ผม อ๋อ อ
เป็นชมรม
ืม ผมก็เห็นตั้งแต่ทางจังหวัดอุบลเนาะ
ค่ะ
โซนไอ้ตำบลช่องเม็ก เพิ่นพากันเฮ็ดไม้กวาด
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่ามาก็มาเห็นจังหวัด ศรีสะเกษเราก็เฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มา
ไม้กวาดแบบดีเลยค่ะแน่นกวาดบ่หลุดง่าย
บ่
ค่ะ
โอ้ แน่นดีเนาะ
คือถ้าเราถ้ามาอุดหนุนร้านเราไม้กวาดร้านเรานะคะ มันจะได้ความจริงใจให้กับเอ่อ เพื่อนเราที่เป็นคนพิการที่เป็นคนทำขึ้นมานะคะ
ครับ ครับผม
มันได้มากกว่าที่เราซื้อร้านอื่นนะคะ
ครับ เออ
โอเคค่ะ
ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ